ครับที่นี่ศาสรเสริมความงามรถยนต์พลิติพัฒน์นะครับนะครับทางนี้ครับซอยจีบทับสองนะครับเข้ามาประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับมาถึงพบกับหานล้างรถนะครับหานล้างรถนะอยู่หน้าร้านครับมีที่นั่งรอนะครับแล้มีล้างรถนะบริการเปิดบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงสามร้อยสิบห้าวันนะครับนี่ส่วนของแผนดุลพลนะครับ ท่านที่สนกุกสนใจก็แวะมาใช้บริการกันได้นะครับอรบรรยากาศนะครับมีพร้อมร้านกาแฟาแม่มมีลงขั้วกาแฟาภูทรแปดนะครับมีแมวครับคนที่รักแมวนะครับตรงนี้นะก็แวะมาใช้บริการกันได้นะครับมีนวดฟรีนะครับพี่มีนวดข้างในนวดนวด,นวดฟรีมี ออเอออ่านะฮะก็มีงานซักบอดซักผรมนะครับหลายคันมากนะครับอ่านะฮะถอดเอานะครับก็แวะมาใช้บริการกันได้นะครับเสร็จแล้วก็รอกันนะครับฝั่งนี้ก็มีนะครับด้านในก็เป็นห้องโชว์รถเป็นซักบอดซักผรมซักโซฟาต่างๆนะครับ นะครับนวดฟรี free, นะครับลูกค้ามาใช้บริการนวดเครื่องอัตโนมัตินะครับนวดฟรี free, นะครับละมาใชา้บริการกันได้นะครับที่ร้านผลทิพพัฒของเรานะครับฐานเสริมความงามรถยนต์ผลทิพพัฒนะครับเปิดบริการ24ชั่วโมง365วันนะครับไม่มีวันหยุด ลูกค้าเยอะแยะมากมายนะครับเราเปิดบริการทุกวัน24ชั่วโมงหลายโควิดแล้วนะครับเรายังไม่เคยได้หยุดเลยนะครับเปิดทุกวันนะครับ